มันคล้ายๆไฟฟ้าครับนั้นขอเชิญอาจารย์สนองเสาทองครับ
เชิญครับเรียนเชิญเลยครับ
อ๋อเนาะเดินทางมากันเหนื่อย เรียนท่านรองผู้ว่าเนาะแล้วก็ที่เป็นมามามาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านดูจะเป็นทางการหน่อยนะ ขอบคุณอาจารย์ณุ บูรพาวิษณุแก้ววิชัยมากที่เชิญผมมาในวันนี้นะ ทำให้ผมได้เจอใครหลายคน เอ้ยขอเวิร์นเวิร์นนิดหนึ่งได้ไหมอาจารย์ณุ
อะไรครับ
ขอเวิร์นเวิร์นนิดหนึ่ง
ครับครับครับได้เลยครับ
อ่าผมไม่เจอพี่ อ่าเบิร์ต สามารถพงวันเป็นสจจังหวัดตราดนี่แหละเป็นรุ่นพี่นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ รุ่นพี่ผมหนึ่งปี ไม่เจอกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ปีนี้ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่นะ ห้าสิบเก้า
สองพันห้าสิบเก้าครับ
โอ้ยี่สิบเก้าปีนะ เจอพี่เบิร์ตมาเป็นสจที่นี่ดีใจมาก อ่าแล้วก็มาเจอสอสราวุธปาละกวงศ์นะอยุธยาไหนสอคนไหนสอนะ อ่าคนนี้ยิ่งใหญ่มากนะในสายตาผมนะ สอคือสราวุธปาละกวงศ์ณอยุธยาคนนี้คือคนที่ปลุก ปลุกงานวรรณกรรมให้ตื่นขึ้นพวกผมคนมาก่อนต้องต้องต้องไปดูไอ้สอนะต้องแอบไปดูมันนะ มันเก่งมากไอ้คนนี้มันเก่งมากนะ แล้วมีใครอีกไหม แอปไลท์แล้วใครอีกอ่ะ มีใครอีกนะใครใครใครมามั่งอ่ะ
เยอะครับ
มองไม่เห็น
อินจัน
เพราะว่าตาไอ้มันมันมันส่องสายตามามันมองไม่เห็นนะ
พี่จองจองจองโชค
พินจันพินจัน
อิน
มันมองไม่เห็นเพราะแสงมันส่องตา <laughs> ดีใจนะดีใจมาก
อาจารย์ตุ๊ก
อาจารย์ตุ๊กใครอีกใครอีก
เดี๋ยวนะครับผมกำลังเล็งๆดอกไม้ดอกไม้เนี่ยอะไรนะอักษรดอกไม้
อ่าสอนดอกไม้
โอเคครับ
ใครใครใครอีกอะ ใครนะ
นี่ฮะหน้าครับพี่สาวผมครับพี่สาวหนัก
ไง <laughs> ใช่ใช่อ่าใช่เกษราด้วยไหมใช่เกษราด้วยไหม ใช่ไหมไหน
เจษฎา
สอนพรหมใช่ไหม ไอไอระดาอยู่ทางนั้นไอระดาอยู่ทางนั้น อ้าว ก็ รับปากกับอาจารย์ณุบูรพาไว้เมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะว่าโอ้ยไอเดือนที่แล้วว่า มาแน่ เพราะว่าได้อ่านลำนำ ได้อ่านลำนำ เอ่อ ถ้าจะ เรียกชื่อให้ถูกถูกต้องเนี่ยอาจารย์นุบอกสิ
ลำนำอิงประวัติศาสตร์พระมหากษัตริย์แห่งชาติไทย
ลำนำ ประวัติศาสตร์ พระมหากษัตริย์แห่งชาติไทย ผมนึกถึงประวัติศาสตร์กระแสหลัก ก็คือถ้าไปดูบรรณานุกรมของหนังสือเล่มนี้จะเห็นว่ามาจากประวัติศาสตร์กระแสหลักที่เราใช้เช่น สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะนะมามากระสายนี้หลวงวิจิตรวาทการมากระสายนี้ ซึ่งตรงนี้เราควรจะมีพื้นเพราะว่าในประวัติศาสตร์กระแสใหม่จะมีของ สายสุจิตวงศ์เทศ
ที่สุด ครับ
ใช่ไหมกลุ่มนี้กลุ่มนี้แล้วก็มีด็อกเตอร์ เดวิดเดวิดไวอาร์ดถ้าใครนึกไม่ออกว่าด็อกเตอร์เดวิดไวอาร์ดคือใครก็คือคนที่เป็น อาจารย์ประวัติศาสตร์ด็อกเตอร์ของพี่จิ จิรนันท์พิพิชา
ครับ
ที่พี่จิรนันท์แกยังไม่ได้ด็อกเตอร์เพราะว่าด็อกเตอร์เดวิดไวอาร์ดท่านเสียก่อนไง ท่านเสียชีวิตก่อนเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ ทุกท่านนะเออเนี่ยอ่านของนุไว้ก่อนอ่านของนุบูรพาไว้ก่อน ส่วนว่าเราจะไปอ่านด็อกเตอร์เดวิดไวอาร์ดหรือไม่อย่างผมอ่านภาษาอังกฤษได้ผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาก็จะอ่านตรงนั้น แต่ก็นี่คือความยิ่งใหญ่ของนุบูรพานะตบมือให้นุบูรพาหน่อยครับ ผมค่อนข้างจะ พวก conservative นิดหนึ่งนะเวลาอ่านบทกวี คือตั้งใจเขียนให้นุบูรพาจริงเพราะว่าผมอ่าน รวดเดียวจบนะผมเป็นคนอ่านหนังสือเร็วเพราะว่าโดยอาชีพนี่ผมเป็นบรรณาธิการนิตยสารตอนนี้ก็เป็นผอ.นิตยสารในเครือวัดไฮไฟ ด้วยอาชีพที่เขียนหนังสือมาทั้งชีวิตและก็สอนหนังสือด้วยผมเป็นคนอ่านเร็วผมอ่านรวดเดียวจบแล้วก็นั่งเขียน ให้อาจารย์นุบูรพาตรงนี้ อาจจะน่าเบื่อนิดหนึ่งอลองฟังดูนะ วิษณุ เทพปกปัก โลกท่วน ไตรสถาน แก้ว สารพัดนึก จักรวาล แผ่ป้อง วิเศษสรรพสิ่งเสกสาร สืบก่อ ชัยชนะต่อลำนำคล้อง เสกสร้าง รังสรรค์ ขอคารวะเล่า จอกอย่างออกหน้า อาจารย์นุ บูรพาผู้กล้าฝัน เสาะสืบสาวราวเรื่อง แต่เบื้องบัน สิบห้าปี คลี่ผัน การอดทน ท่วงทำนองของงานการค้นคว้า สัพพตำรับตำรา ทั่วล่าหน ยุคสมัย ไทยสยาม เขานามชน แต่ครั้งต้น แตกพลัด กระจัดกระจายเพราะประวัติศาสตร์มันจะกระจัดกระจายมากมีทั้งที่เป็นตำนานมีทั้งเป็นเรื่องเล่ามีทั้งจดมีทั้งจาน การแตกพระกระจัดกระจายนี้อาจารย์นุบูรพามารวบรวมไว้ในที่เดียวให้พวกเราได้อ่านกัน ลำนำสร้าง อ้างอิงประวัติศาสตร์ บูรพกษัตริย์เครือญาติราชวงศ์สาย จาก ปรำปราบุราณตำนานนิยาย สู่ยุคลายสือไทยสมัยจดจาน อักษรร่ายลำนำ ตอกย้ำชัด บูรพกษัตริย์ที่ราชกาจหาร รวม หน่อเง่า เผ่าเชื้อไทยเครือวาน สืบสร้างบ้าน แปลงเมือง นับเนื่องมา ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ผู้ทรงศักดิ์ อาณาจักร น่านเจ้า ไพร่บ่าวข้า ตาลีฟู ธานีศรีนครา ตาลีฟู ธานีศรีนครา สืบวงศา เถลิงแดนไทยแคว้นรัฐ ถูก ข้าศึก รุกราน แตกซ่าน ถอย ทั้ง ไทยน้อย ไทยใหญ่ กระจายกระจัด แบ่ง สองสาย ย้ายพราก ที่จากพลัด ทุกสาหัส ลำบาก ความยากไร้ ครั้นล่วงห่วงชาติ ใต้อำนาจขอม คุกเข่าน้อม ค้อมหัว หวาดกลัวชะไหน กว่าปลดแอกแยกแดนแคว้นสุโขทัยกว่าปลดแอกแยกแดนแคว้นสุโขทัย เลือดใคร ไหลล้น ทนปัตภี ลุสมัย ไทยสยามลุ่มน้ำเจ้าพระยาเข้า ครอบครองหนองสโหนที่ ชัยภูมิ น้ำท่า ข้าวปลาดี จึงกรุงศรีอยุธนา จึงกรุงศรีอยุธยาสถาปนาแคว้น รวมเลือดเนื้อเครือเผ่าชาวสยาม ก่อสถูปรูปนามความปึกแผ่น พุทธคติขอบขันธสีมาแดน จึงปวงชนหวงแหนรัฐแคว้นชาติ ลุสมัยหลังกรุงเก่าพระเจ้าตาก ทันวิบากคับแค้นแสนอนาถ กรุงธนบุรีรวมใหม่เครือไทยญาติสยามผงาดอีกวาระฝั่งเจ้าพระยา ปัจจุสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ รัฐไทยถิ่นขวานทอง เรืองรองล่า จักรีวงศ์ ปกเกล้าชาวประชา จักรีวงศ์ปกเกล้าชาวประชา จักรีวงศ์ปกเกล้าชาวประชา ทุกเชื้อชาติศาสนาทะปราณี ลำนำร้อยถ้อยเนื้อชาวเชื้อตราด นุบูรพากล้าวาด ประกาศสี บูรพกษัตริย์ สยาม เทิดนามชี้ สิบห้าปีเบ็ดเสร็จสำเร็จงานสิบห้าปีเบ็ดเสร็จสำเร็จงาน ขอ คารวะเล่าจอก ไหว้บอกฟ้า แด่อาจารย์นุ บูรพาผู้ฝ่าผ่าน ขอคารวะเล่าจอกไหว้บอกฟ้า แด่อาจารย์นุบูรพา ผู้ฝ่าผ่าน กำแพงยุค ย้อนหลังครั้งบุพการ กำแพงยุคย้อนหลังครั้งบุพการ สร้างลำนำตำนาน สืบสานใน บูรพกษัตริย์ชาติไทยสืบสายเชื้อ ว่านเครือเผ่าพง ราชวงศ์สมัย รัฐสยามคามถิ่นแดนดินใด ประวัติศาสตร์ชาติไทยเหนือในนั้นประวัติศาสตร์ชาติไทยเหนือในนั้น ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณอาจารย์สนองเสาทองครับเสียงปรบมือครับ